อ่าสวัสดีครับ วันนี้มา test เหยื่อเสลดเป็ดนะครับ อ่าอันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ จะใช้ ลวดสแตนเลสนะครับ ขนาด หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะครับ ใหญ่กว่าเดิม ใบพัดจะเป็น ใบสแตนเลสหมุนสวนทางทั้งคู่นะครับ ลูกปัดโลหะ อ่า แล้วก็คั่นด้วยตาไก่ทองเหลืองนะครับ ตัวเหยื่อน้ำหนักรวมนะครับประมาณ ยี่สิบสอง กรัม เข้าเบ็ดด้วย split ring นะครับ อย่างดีแบบแบนนะครับ แล้วก็ ต่อด้วยท่อหดนะครับ ให้เบ็ดให้ตัวได้นะครับ ตัวเบ็ดใช้กามานะครับ ขนาด หก โอ ความแข็ง สี่ เอ็กซ์ นะครับ วันนี้ที่ test นะครับ ดูให้ครบแล้วทั้งสี่คลิปนะครับ อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้ว ใช้รอก ไดว่าทีมแซดนะครับ รอบหก คันเส้นคอยไทอัมเวทสิบยี่สิบนะครับ เดี๋ยวมาดู action นะครับ เดี๋ยวตีให้ดูนะครับ ครับ ตกน้ำแล้วก็กอมานะครับ ไม่ต้องตั้งยกปลายคันขึ้นก็ได้นะครับ เหยื่อตัวนี้ ลดปลายคันลงแล้วก็กอมาเหยื่อก็ยังวิ่งดีนะครับ ไม่ จมน้ำอะไรเพราะเหยื่อขึ้นน้ำค่อนข้างเร็วดูระยะตกและขึ้นน้ำนะครับ ระยะขึ้นน้ำนี่ประมาณฟุตหนึ่งเองครับ ประมาณนั้น ตัวเหยื่อก็วิ่งตรงมาดีนะครับดูระยะตกอีกทีนะครับ อันนี้จะปั่นเพิ่มความเร็วนะครับสำหรับรอกรอบหก ปั่นมาเร็วหน่อย เหยื่อก็ยังวิ่งมาตรงนะครับ ไม่เอียงไม่แถนะครับ อันนี้ปั่นความเร็วปานกลางสำหรับรอบรอบหกนะครับ ปั่นปกติ คราวนี้จะเดิน ค่อนข้างช้านะครับ มาเนียนๆ เห็นว่าทั้งหมดนี้ผมกดปลายคันลงนะครับ เหยื่อก็ยังขึ้นน้ำดี เดินเหยื่อได้ง่ายนะครับ ไม่เมื่อย ไม่ตึงมือมาก อันนี้เดี๋ยวปั่นสลับความเร็วนะครับ มาเร็วนะครับ แล้วก็ช้า แล้วก็มากลางครับ แล้วก็เร็ว เดี๋ยวจะปั่นแล้วหยุดปั่นแล้วหยุดให้ดูนะครับ อ่าครับ หยุด ขอบคุณมากครับ